แบบแบบนี้ดี อันนี้เป็นแนวตั้งอ่ะไม่มีโค แบบแนวนอนจะแบบระยะยาวแนวแนวนอนจะมีโคจะดีกว่าไหมผมขออนุญาตปรึกษาหน่อย น้องจะได้ทำถูกว่าเผื่อระยะหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าแนวนอนก็จะมีโคเนาะถึงไม่มีลมบนแต่ก็มีโคอันไหนมันจะดีกว่ากัน ขอบคุณพี่สานาดูลครับ ครับเดี๋ยวไปส่งกำลังแรงใจช่วยครับนะครับเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วก็ท่านใดขึ้นก็จะวิ่งเข้าไปหาเลยนะครับ ก็ช่วยหลายๆท่านอยู่ตอนนี้เนาะ ได้น้อยโคใช่ไหม อ๋อก็คือเราเอาอย่างนี้แนวตั้งเหมือนเดิมเลยใช่ไหมพี่ อืม โอเคถ้างั้นก็จะได้เอาแนวตั้งเนาะ โอเค ได้ครับผมโอเค ตอนนี้ได้เอาเอาวันนี้เอาครึ่งชั่วโมงก่อนเอาไตเติ้ลไปก่อนนะครับครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวทีนี้ก็จะไลฟ์หนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีจะทำทุกวันเนาะเดี๋ยวจะดูเวลาที่เหมาะสมของตัวเองแหละนะครับ ว่าเวลาที่เหมาะสมของตัวเองช่วงไหน ระยะเวลาช่วง สวัสดีพี่หมายครับสวัสดีคุณตุ้ยจ้าสวัสดีคุณพี่หมายครับบ่าวเพชรสบายดี บ่าวเพชรคนโก้นะครับผมสบายดีนะครับผมสวัสดีทุกบ้านจ้านะครับผมพี่มณีเชียสวัสดีคุณหมายนะครับผม เธอหาข้าวให้แม่ได้แล้วเด้อ สวัสดีคุณมณีชาจ้านะครับผมจากพี่หมายครับ มีใครจะไปกินข้าวกับผมไหม มีใครจะไปกินข้าวกับผมไหม ถ้าอยากไลฟ์เป็นชั่วโมงก็ต้องนั่งกินข้าวกับแม่อีกเวลานี้คือที่ผมว่าครึ่งชั่วโมงเพราะว่าผมไม่อยากให้แม่ทานข้าวคนเดียวไงแม่ก็จะเหงาอีก ถ้าเกิดว่าก็คือผมจะพยายามนั่งกินข้าวกับแม่ครับเช้าเที่ยงเย็นนะคือกินข้าวให้ความอบอุ่นกับแม่เนาะแม่ก็เจ็ดสิบสี่ปีแล้ว เจ็ดสิบสามเข้าเจ็ดสิบสี่แหละนะครับก็เลยไม่อยากให้ท่านนั่งกินเหงาๆคนเดียวผมก็จะพยายามนั่งกินเป็นเพื่อนแกเพราะว่า คือความอบอุ่นของแม่เนาะ มันก็มีลูกๆนั่งกินข้าวด้วยก็คือทำให้ความอบอุ่นความ ความแบบใจชื้นขึ้นมาเนาะว่าไม่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว อ่าในยามที่อายุมากแล้วก็มีลูกมีเต้านั่งกินข้าวด้วยก็จะอบอุ่นนะเนาะนะครับไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหมนะนะครับผมก็คิดของผมแบบนี้เนาะสวัสดีคุณอีสานจ้าจากพี่หมายครับนะครับผมพี่อีสานนาดูนก็ส่งสติกเกอร์รัวๆมาแม่แก้วก็ส่งสติกเกอร์มานะครับ นะในความคิดผมว่าอย่างนั้นเนาะแต่ว่าก็จะเป็นการน่าเกลียดหรือเปล่าไม่รู้ไลฟ์สดด้วยนั่งกินข้าวด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมบ่าวเพชรบ่าวเพชรจากพี่มณีฉายเนาะนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับขอบพระคุณน้ำใจมาลัยทุกท่านเลยที่ส่งมาให้เนาะนะครับผมกราบงามๆเลยนะครับผมกราบแทบตักแทบเท้าเลยนะครับผมสำหรับมาลัยน้ำใจงามๆนะครับผมท่านใดที่โยนให้กันเนาะนะครับผม คุณหญิงหาข้าวให้แม่ได้แล้วจ้ะ เจ็ดโมงครึ่งแล้ว บ่าวเพชรบ่าวเพชรจากคุณพี่มณีฉายครับนะครับผม พี่หมายก็สวัสดีคุณบ่าวเพชรจ้านะครับผมบ่าวเพชรบ่าวเพชร ขอบพระคุณพี่อีสานครับ โอเซเนาะ ได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยววันหน้าตั้งตั้งตั้งเป้าหมายใหม่ ถ้าเช้าก็ต้องเช้าชั่วโมงเย็นก็เย็นชั่วโมงอย่างเงี้ยเนาะเอาเป็นเวลาหลักของเราเลยเอาให้แบบเพื่อนๆรู้เวลาว่าเราจะมาเวลาไหนเนาะเพราะว่าจะไม่ขึ้นจะไม่ขึ้นพร่ำเพรื่อไม่ขึ้นบ่อยแล้วครับเพราะว่าของผมไม่ได้ไม่ได้วิ่งเก็บหลักกิโลก็คือจะเอาให้เป็นเวลาหลักของตัวเองเนาะพี่มณีฉายเนาะว่าเราจะขึ้นเวลาไหนก็เอาเป็นเวลาหลักสักสักเวลาหนึ่งว่า เราเวลาไหนที่เพื่อนๆเขาจะได้เข้ามาหาเราประจำอย่างนี้เนาะ เอาเป็นอย่างนั้นดีกว่า เพราะว่ากลางวันก็จะไม่ขึ้นถี่ๆแล้วเพราะว่าก็จะเน้นของผมจะเน้นลงช็อตลงวิดีโอเอาครับ เน้นลงช็อตลงวิดีโอเอาลง ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเนาะท่านใดที่เห็นไฮไลท์นะครับผมก็ฝากดูไฮไลท์ให้น้องด้วยนะครับผม